โอ้แหลมแท่นน้ำใสเฉยเลย มีความใสตรงนี้ เลยแหลมแท่นล็อก24มานะฮะจะเป็น จุดชมวิว จุดที่สายตกปลาเข้ามาตกปลากัน โซนนี้ น้ำแอบใสยามเช้า เมื่อกี้ไปซื้อผักมา ขากลับแวะมาก็เลย มาถ่ายให้ดูอีกหน่อยนึง สวัสดีครับคุณแมวมอง สวัสดีครับพี่พีทเขาจิงโจ้ เขาจิงโจ้เมืองลุง น้องนุช เฮ้น้องนุช ดูที่น้ำใสแอบใส ว่างเกินยังไม่ถึงบ้านซื้อของกินมา รอลูกค้าแก้งานหรอกน้องนุชโอ้ยใครจะไปว่างไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอย่างนั้นนะ น้องนุชอ่ะวันนี้วันอะไรทำไมมาดูบ่อยจัง มีเวลาว่างนะ อิจฉาเหรอ มาอีกแล้วยังไม่ถึงบ้านน้องศิวาไปซื้อผักมา แล้วเห็นตรงนี้มันใสแอบใสเราเลยพามาดูเห็นไหม ความใส ความใสของแหลมแท่น ตามเพื่อนตามฝูงอีกแล้วน้องศิวา ทำไมน้ำถึงใจ น้ำถึงใจก็คงใจถึงใจอะนะฮะ พอน้ำมันก็ คนมีใจให้กันมันก็น้ำมันก็ถึงใจได้นะ <laughs> เราเอาตามข้อความนะฮะ รออ่านชื่อน้าสมยอ <laughs> น้าสมยอนี่ก็โหดเกิน พี่กาลาตาเดียวก็มาพี่กาลาตาเดียวมาทั้งในเฟซและใน TikTok เลยนะ เขาทำสนามแข่งกันหรือยังครับทำแล้วครับผมแต่ยังไม่เสร็จนะครับผมกำลังทำไปเรื่อยๆนี่ bangsaen สตรีทเซอร์กิตนะครับผมเริ่มกันรั้วมาเรื่อยๆแล้ว จุดใหญ่ๆจุดสำคัญเขาก็เปิดให้เข้าอยู่เฮ้ยเราพูดตั้งไกลเรานึกว่าเราใส่ไมค์เราไม่ได้ใส่ไมค์นี่หว่านี่เราไปซื้อของมา ไปซื้ออุปกรณ์มาทำขนมจีนเรา มีเลือดมีมะม่วงมีนั่นมีนี่ นะเราลืมไปเรา ไม่ได้เสียบไมค์นี่หว่าเดี๋ยวเอาไมค์ก่อนแล้วกัน ว่าจะให้ดูน้ำใสๆเฉยๆนี่มันต้องเลยเถิดแล้วใช่ไหมเนี่ย นิดเดียวไม่นานนะ แต่ใส่ไมค์ก่อน ผมกำลังมึนกับน้าสมยออยู่นะ เดี๋ยวนะ เสียงเข้าไหมเสียงเข้าไหม มาไกลขนาดนี้คงเข้าอยู่นะ ตอนนี้ 8:50 น้ำโซนนี้มันใสอ่ะผมเลย อดใจไม่ไหวก็เลยพามาดูอีกนิดนึง นะ ยังไม่ถึงบ้านเลย ปั่นไปซื้อผักจะเอามาทำ ขนมจีนกินซื้อน้ำยาขนมจีนสำเร็จรูปมา ใครบอกว่าเรามีน้ำยาเรามีตั้งเป็นซองสำเร็จรูปเลยซ้ำไปนะเดี๋ยวพามาดูนี้น้ำใส สายตกปลาอยู่นู่น ใครถามหาที่ตกปลา แหลมแท่นล็อก24นะตรงนี้ ขามนั่งนุชขามห้ามตกปลาตรงนี้แต่ ที่ไม่มีป้ายก็นู่น นี่เห็นไหม แถวนี้ก็ชิวๆมีที่ให้ลงไปเดินเล่นนะฮะ ตรงนี้น้ำใสนะครับผมแต่หาดบางแสนน้ำไม่ค่อยใสเสียงชัดเจน ตรงนี้น้ำใสอ่ะ มันแอบใสนะเนี่ยแต่ตอนเย็นมันอาจจะขุ่นนะ มันมาเป็นพักๆอ่ะเห็นไหม มีความ แอบใสเล็กๆอม เขียวหน่อยๆนะฮะ ท่านเปามาอีกละร้านไข่กระทะเขาเปิดขายถึงกี่โมง ตอนนี้กี่โมง8 โมง 9 โมง 9 โมง 10 โมงน่าจะปิดแล้วนะฮะ แต่ก็เดินเข้าไปในซอยได้เดินเข้าไปในซอยเกือบสุดซอยจะเจอร้านลุงหนวดซีฟู้ดนะพี่นิดเขาอยู่ตรงนั้นแหละ พี่นิดถ้าไม่ขายอยู่ตรง บ้านพักแจ๋วเขาก็จะเขา ร้านเขาอยู่ตรงลุงหนวดซีฟู้ดนะครับผมก็ไปบอกเขาก็ได้เขาขายให้ ทำให้ได้อาหารตามส่งตามสั่งก็มีเห็นไหมมันแอบใสนะเนี่ย ตรงแหลมแท่นเนี่ย มาแล้วท่านเปามาจนจะจับแล้วท่านเปา แดดส่องจนหน้าเราจะแสบแล้วนะ เห็นน้ำใสเลยอดใจไม่ไหวก็เลยพามาดู อีกนิดนึง ดูดิจักรยานเราเต็มไปด้วยข้าวของ มันจะล้มไหมเนี่ย พามาดู น้ำใสก่อนกลับแล้วกัน อึ๊บ แอบใสไม่ไหว สวัสดีครับ เจอสมบัติยัง
อะไรนะ
เจอสมบัติหรือยังโอ้โหนี่แกก็ขับนี่สมบัติแล้วสมตายไปแล้ว
เจอแล้วเขาตายไปแล้วอ่ะไม่เจอแต่เขาตายไปแล้วอ่ะสมบัติ
แล้วเมื่อไหร่จะไปหาเขาอ่ะ
นะรอเวลาแค่นั้นแหละ ทุกคนหนีไม่พ้น
อ๋อ พี่หาเจอยังตัวเองอ่ะ
เจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
แล้วอยากรู้ไหมว่าผมเป็นใครอ่ะ
เป็นใครอ่ะเนี่ย
ฮะ
เป็นใครครับ
อยากรู้ไหม
อยากรู้
อย่าบอกใครนะ
เป็นใครอย่าบอกใครนี่ผมไลฟ์อยู่นี่
จริงๆแล้วอ่ะตัวเราเองอ่ะเป็นแค่ดินน้ำลมไฟ
แล้ว โอ้โห
รอเวลาที่จะแตกสลายไปจากโลกใบนี้
โอ้โหนะใช่แล้ว
แต่รู้ไหมอ่ะผมมาคิดไปไกลกว่านั้นอีกอ่ะ
ถึงไหนครับ
ฮะ
คิดประกาศถึงไหน
คิดว่าเวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตอ่ะจิตวิญญาณเราจะไปไหน
อ่าฮะ สรุปพี่จะไปไหน
ข้าพ้นสมมุติไง
<laughs> อ๋อโอเคครับ อะไรจะมีความสุขขนาดนี้เนี่ยเห็นไหม นะ เราตามรอยผู้รู้นะเนี่ยนะผมตามรอยผู้เจริญแล้วนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาครับ
นะ อึ๊บเรามาแถวนี้ไปดูน้ำหนูท่าอุ้ยใครทิ้งขยะเป็นถุงเลย ข้าม อะไรนี่น้องนุชขอบคุณครับผมมุมนี้อยู่ห่างจากม.บูรพาไหมครับม.บูรพามันถนนลงหาดนะครับผมม.บูรพาห่างจากวงเวียนบางแสนประมาณ1 กิโลเมตรวงเวียนบางแสนห่างจากตรงนี้ประมาณ3 กิโลเมตรอ่ะตีไปม.บูรพามาตรงนี้ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับผม ง่ายๆปักหมุด Google ว่าบางแสนรอยัลบีชคือตึกนั้นนะฮะ อู้ใสเลยจ้าตรงนี้แอบใส แต่มันร้อน ฉันก็จะไม่ไหว ไม่มีผมดูแล้ว <laughs> น้ำมันมาแอบใสเลยหน่อยนึง พี่เคยลงเล่นน้ำไหมเนี่ย ไม่ต้องลง
เคยหลายทีแล้ว
เหรอ พี่ว่ายน้ำเป็นใช่ไหม
เ
เหรอ
ป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อเหรอ
เคยออกทะเลเคยอะไรอยู่
ผมนี่ว่ายน้ำไม่เป็น
ยังใช่ไหม
ยัง
ให้รอชาติหน้าค่อยไป
ชาติหน้าโอเคครับผม <laughs> ตอนบ่ายๆด้วยไหม ตอนบ่ายๆด้วยไหม <laughs> โอ้โหใช่ไหมขยะมันพามาทุกที่เลย นี่เห็นไหมนะใสไหมน้ำอ่ะ ร้อน เดี๋ยวนะผมจะถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปโซนนี้ก่อน เอากล้องอีกตัวมาเดี๋ยว เนี่ยจะอยากถ่ายรูปตรงนี้ น้ำใสๆอ่ะใช้กล้องอีกตัวกันนะ พี่ไปหาถึงหาดวอนไหม ไปถึงหาดวอนไหม
ไม่อะละแวกเนี้ย
เหรอแค่นี้ก็พอแล้ว
เราต้องทำงานไง
อ๋อ
ต้องเอางานให้หลวงมาด้วย
อ๋อเหรอ ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ทำตัวเองให้ดีที่สุด
อ๋อ <laughs> ทำมานานแล้วยังไม่เห็นดี
28 ปี
28 ปี
อยู่ที่นี่มา 28ปี
อ๋อแล้วครับ
น้อยไปไหม
นิดนิด ยังไม่เยอะ
ครึ่งชีวิตเลยนะ
เนาะ ถ่ายน้ำเนี่ย น้ำใสๆไม่ค่อยมาช่วงนี้ แล้วพี่ไปเก็บถึงไงไกลสุด
ละแวกเนี้ย
ถึงเขาสามมุก
เขาละมุกนี่ มาเวลาทำงานก็เลาะมาเรื่อยๆเลาะมาเรื่อยๆ
อืม อ๋อ อืม
ธรรมดาก็ให้มันเป็นวิถีไง ใช่ไหม
อ๋อครับ
มันเป็นวิถีแล้วมันเป็นทำให้เป็น
อืม อืม
ให้รักในสิ่งที่ทำด้วย
อ่าฮะ ครับผม
ดีไหม
ดีครับดี <laughs> อืม
<laughs> โอเค
ครับผม
เจอกัน
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่พอจะมีตังค์ให้ผมยืมบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ทำไมเฮ้ยอะ
นี่สภาพนี้
ที่จะแบบ
เก็บขวดนี่มันเป็นเรื่องแปลกนะ
เออนะ เอารถมาขับบ้างสิโอ้เอารถมาขับบ้างสิเนี่ย
อะไรนะ รถอะไรอ่ะ
รถพี่ที่ให้อะไรแบงค์วงแคสอ่ะเออ
เมกันน่ะเหรอ ฮะ
แบงค์วงแคสขับอ่ะ
อ๋อ
เออรถคันนั้นอ่ะยังอยู่ไหมเนี่ยหรือถวายวัดไปแล้ว
อยู่รอปีจะรอเราปกเกษตรก่อน
เหรอเออเอามาที่นี่มันทำคาเฟ่
ไปไว้ นะ
ให้คนนั่ง กินกาแฟ
ร้านลุงด้วงรู้จักปะ
ไม่รู้จักตรงดงตรงไหน
มีก็มีเมกันอยู่แถวหาดวอน
เหรอ เหรอ
ร้านอาหาร
รู้จัก ลุงงอกอยู่ปลายหาดลุงงอกลุงด้งไม่รู้
อะไร ลุงนอกล่ะ
ลุงงอกงอก
ล่ะ
ใช่อยู่ตรงเลยหาดวอนไปอีก
แล้วคุยเขาถอกไหม
ไม่รู้อะ <laughs> ผมไม่ไปดูครับไปครับ
<laughs> ไปก่อน
<laughs> โหดเกิน <laughs> นี่นะฮะน้ำใสๆน้ำใสๆ สมัยมอบู แทงปูทุกคืนแหลมแท่นเมื่อก่อนไม่มีที่จอดรถชมวิวแบบทุกวันนี้โอ้โห ไปทำงานก่อนน้องนุชโอเคสวัสดีนะครับพี่โตโต้ เห็นไหมฮะวันนี้มันแอบน้ำใสผมก็เลยแบบ อดใจไม่ไหวต้องมาถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะพาเดิน นิดนึงตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นสายตกปลานะเขาจะชอบมา ตกปลากัน อันนี้ ตรงนู้นคือแหลมแท่นล็อก24นะฮะ บางส่วนมันก็สายบางส่วนก็มีความ เขียวนะฮะ เหมือนจะใสบางจุด บางจุดก็ ขุ่นขมุกขมัวตรงนู้นเขาตกปลากันนะฮะ ไปก่อนนะครับ ไปแล้ว ร้อน เดี๋ยวจะพาดูมุมนี้อีกนิดนึงตรงแหลมแท่นล็อก24นะครับผม นี่เขาเริ่มกันพื้นที่ในการแข่งบางแสนกลางปีแล้วบางแสนกลางปี วันที่2 ถึง 6 เดือนหน้านะฮะ วันนี้ก็ เป็นช่วงที่กำลังเริ่มตั้งแผงตั้งอะไร ตั้งแผงกันรถ แต่เราเห็นน้ำตรงนี้แอบใสเราเลยมาถ่ายรูป พี่จารึกแก ทำงานอยู่ตรงนี้นะแกก็มาเก็บขวดเก็บอะไรด้วยแกมีจักรยานเก่าแกมีรถ คลาสสิก แบงค์วงแคสเช่าถ่ายมิวสิกวิดีโอ นานแล้ว นี่จักรยานแก <laughs> ยานเมกันนะ ไม่มีเบรกนะหยุดปั่นก็มันก็จะเบรกเหมือนกับปั่นถอยหลังมันจะเบรก โอ้ยร้อน อ่ะ เดี๋ยวนี้ พามาดูกัน เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์กล้องผมก่อน นี่โซนนี้ก็สวยงามอยู่ ขอบคุณนะครับคุณอันนี้ สวัสดีนะครับคุณ ป๊อกกาเลต ป๊อกกาเลต เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ของเราก่อนนะ ปึ๊บ มันไปกดถูกใครหรือเปล่าไปกดเชิญใครหรือเปล่า เมื่อกี้มือไปถูก ไม่ต้องสนใจนะครับผมถ้ากดไปถูกเชิญใคร เก็บของเดี๋ยวจะเดินพาดูตรงนี้หน่อยนึง จะกลับแล้วร้อน ไปแล้วครับ อะไรนะ ครับโอ้โห ผมจะได้เจอพี่ไหม อ่าฮะ ร้อนไหมคะเช้านี้โอ้โหร้อนมากนี่ผมน่าจะไหม้แล้วนะครับผม เดี๋ยวพาดูโซนนี้กันอีกนิดนึงจูงจักรยาน ทาสแมวก็มา ผมซื้ออุปกรณ์ทำขนมไม่ผักทำขนมจีนนะ อึบ อึบ ให้ดูฝั่งนี้หน่อย ซื้อผักทำขนมจีนมาก็เลยแวะมาดูตรงนี้หน่อยนึง มันจะเป็นปลายคลื่นมันจะเป็นน้ำใสๆบางส่วนมันก็เป็นสีเขียวๆเข้มนะ มัน ผสมผสานมันเป็นความเจือจางของ แพลงก์ตอนบูม ปลายคลื่นมันจะเป็นน้ำใสๆเฉยเลยตรงนี้เป็น สวยเฉยเลยตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้อีกหน่อย อันนี้แหลมแท่นล็อก23นะ23 24 21 22 23 24ดู อึ๊บโอ้ยผักเรานี่ เดี๋ยวนะเราถ่ายรูปก่อน ดูถือถุงผัก <laughs> ซื้ออุปกรณ์ซื้อผักจะมาทำขนมจีนกิน มีน้ำยาขนมจีนสำเร็จรูปมัน เลย จะทำขนมจีนกิน พอมันเจออะไรสวยๆน้ำใสๆก็เลยถ่าย รูปซะหน่อย น้าสมยอ น้าสมยอชื่อน้าโหดเลยไหมนะ <laughs> สมยอเฉยๆก็พอแล้วมั้งนะ <laughs> ถ่ายรูปกันนะ โอ้มีสาวๆมาใส่บิกินี่ถ่ายรูปด้วย เราดันไปซูมเขาสิ โอเคครับวันนี้พามาดูกันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปทำขนมจีนกินแล้วถ้าลูกค้าไม่แก้งานมาอีกวันนี้เราก็ ส่งงานไปชิ้นนึงเดี๋ยวจะได้ขึ้นโปรเจกต์ใหม่นะฮะ ถ้างานไม่มีแก้แล้วคงวันสองวันคงเข้ากทมอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะไปดาวน์โหลดที่ พามาเดินดูหรือที่ทำถ่ายรูปเมื่อกี้นะค่อนข้างเยอะอยู่ กับที่ไลฟ์ใน TikTok มี2ขยักนะฮะขยักแรกนี้ช่วงเช้าพาไลฟ์ไปตรง หลังศาลเจ้าพ่อแสนแล้วก็ย้อนกลับมาอันนี้ก็ตรงช่วงแหลมแท่นนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายร้อน แสบหน้าโอ้ย เดี๋ยวจะซูมให้ดู สาวๆที่มาถ่ายบิกินี่ <laughs> ไม่จะซูมอันนี้เฉยๆซูมน้ำซูมน้ำ เห็นไหมน้ำใสๆ โอเคไปละ